สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก วันนี้นะคะกับกระแสเงินไหลมาด่างขาว ที่เป็นกระแสไม้ด่าง มานานแล้วนะคะ ณ วันนี้ราคาของเขาเป็นยังไงบ้าง ราคาตกจริงไหม กระแสของไม้ด่างนี้ตกจริงหรือเปล่า วันนี้นะคะ เรามาเล่าเรื่องของราคาเงินไหลมาด่างขาวกันจ้า ว่าราคาตกหรือไม่ ก็ในเรื่องของราคานะคะ อย่าถือเป็นสาระสำคัญเลย เพราะว่า ยายก็เป็นคนชอบปลูก ชอบดูความสวยงาม มีใจอยากปลูกอยากเลี้ยง ราคาจะดี หรือราคาจะตก ยายไม่เคยถือเป็นสาระเลยนะคะ อาจจะด้วยเป็นคนที่ชอบสะสมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เงินไหลมาด่างขาวต้นนี้ ได้มาเป็นชุดแรกเลยนะคะ ถ้านับจำนวนกระถาง รวมค่าส่งจิปาถะอะไรนะคะ ราคาก็เฉลี่ยที่จะตกอยู่ที่ราคาใบละสี่ร้อยบาท ไม่ใช่สี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ สี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ตอนที่ได้มาก็ใบเล็กนิดเดียว แต่เมื่อได้มาแล้วก็มาปลูกแล้วก็บำรุงรักษาให้น้ำให้ปุ๋ย เรียนรู้ลักษณะนิสัยของเขาว่าชอบอากาศแบบไหนชอบน้ำ ชอบที่จะอยู่ในกระถางเล็กๆ หรือว่าชอบที่จะอยู่ในกระถางใหญ่ๆ มีปุ๋ยชนิดไหนบ้างที่เขาชอบ ซึ่งก็ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ทำให้เห็นเสน่ห์ของเงินไหลมาด่างขาวชุดนี้ ซึ่งที่ยายให้ดูนี้นะคะ แต่ละใบมีความด่างที่ไม่เหมือนกัน เป็นเสน่ห์ที่ยายชอบดูทุกทุกวันนะคะ มีใจอยากปลูกแล้วก็อยากขยายพันธุ์ ดูต้นนี้สิคะ ใบล่าสุดออกมาเขียวอือนะคะ อย่าคิดว่าเป็นข้อด้อย อันนี้เป็นข้อเด่นเลยนะคะ ของเงินไหลมาด่างขาว เพราะใบต่อไปจากใบสีเขียวนี้ เขาอาจจะด่างนะคะ แล้วก็ด่างไม่เหมือนใบที่หนึ่งและใบที่สอง อันนี้เป็นเสน่ห์ที่ยายชอบมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเขาจะไม่เหมือน เหมือนว่าทุกๆใบที่เขางอกออกมาจะไม่เหมือนกันเลยสักใบนะคะ ซึ่งนักเลงเล่นไม้หรือว่าคนที่ชอบต้นไม้เขาจะทราบดีว่า ใบลักษณะนี้เรียกว่าด่างฮาร์ป ใบลักษณะนี้เรียกว่าด่าง อะไรต่างๆที่จะไม่เหมือนกัน แล้วโรคหรือแมลงสำหรับ เงินไหลมาด่างขาว ตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ สาม เดือน โอ้ยยังไม่ถึงสามเดือน ประมาณสองเดือน ก็ยังไม่เคยเจอ โรคหรือแมลงที่จะมารบกวน ซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนที่ซื้อมาคิดว่าแพงมากนะคะ แต่ใบที่งอกออกมาทุกอาทิตย์ ยายถือว่าเป็นกำไร ถ้าสมมุติว่าขายใบละร้อยถึงสองร้อยก็ไม่ขาดทุนนะคะ ยายว่า เพราะเขาจะแทงใบแทงยอดที่สวยๆ มีลักษณะเด่นออกมาเรื่อยๆ สำหรับคนค้าขายนะคะ แต่สำหรับยาย ยายเป็นนักสะสมมากกว่า มุมมองอาจจะแตกต่างออกไป สะสมไปเรื่อย มีมากก็ขายออกไป ไม่ได้ขายก็เก็บนะคะ ซึ่งราคาตอนนี้หากจะตกลงไป ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องไปซีเรียสกับราคานะคะ ถ้าราคาตกไปมุมมองของยายก็จะมองว่าเราก็เก็บสะสมไว้เยอะๆ แล้ววัฏจักรของต้นไม้สักวันหนึ่ง เขาก็จะหมุนเวียนมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นเราก็คงจะมีต้นเงินไหลมาด่างขาวเต็มบ้านเป็นร้อยๆ เป็นพันๆต้น แล้วถ้ากระแสยังเหมือนทุกวันนี้นะคะ ถ้าวัฏจักรเขาหมุนกลับมา ใบละสามร้อย ห้าร้อย เก้าร้อย ท่านลองคำนวณต้นทุนดูว่าณวันนี้ท่านซื้อสามร้อย แต่ขยายพันธุ์ออกไปเป็นร้อยเป็นพันใบ แล้วราคาตอนนั้นขึ้นมาที่ห้าร้อยหรือเก้าร้อย คูณเข้าไปค่ะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ไม้ด่างต้นนี้ ก็จะเป็นไม้ด่างทำเงินให้เราได้อย่างดีทีเดียวเชียวละค่ะ อันนี้ที่ยายให้ดูนะคะ เป็นไม้ด่างต้นแรกของยาย เป็นไม้ด่างที่ดีต่อใจนะคะ ที่ยายได้มาแล้วก็ นำมาเก็บสะสม ขอบอกเลยว่าประทับใจมาก ดูทุกๆวัน เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ลายไม่ซ้ำ ดีต่อคนเลี้ยงมาก หากจะขายมือใหม่ที่อยากลองปลูก ยายก็ขอแนะนำเลยนะคะ ต้นเงินไหลมา น่าทดลองปลูกเลี้ยงเพื่อขายมากที่สุด โตไว ใบที่ลอกออกมาแทบจะหนึ่งอาทิตย์ต่อยอด ที่แทงออกมา ถ้าคิดตามที่เขาขายให้ยายนะคะ หนึ่งใบที่สี่ร้อยบาท ถ้ามีสิบกระถางอาทิตย์ละหนึ่งใบก็มีสิบใบ ถ้าสิบใบคูณใบละสามร้อยบาท โอ้โห ท่านผู้ชมก็ได้ค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ สำหรับอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็ขอสรุปว่า สำหรับยายเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งไม่เกี่ยวกับกระแสไม้ด่าง ไม่เกี่ยวกับราคาที่อยู่ร้านต้นไม้นะคะ ราคาของเงินไหลมาด่างขาว ราคาจะตกจริงไหมหรือไม่จริง ยายไม่ได้สนใจที่ตรงนั้นนะคะ เพราะยายมองว่า ยายซื้อมา เพื่อ ดูความสวยงาม ดูความเจริญเติบโต ซื้อมาเพื่อศึกษาและเรียนรู้ และนำประสบการณ์จากการเรียนรู้มาแชร์กับท่านผู้ชมนะคะ อาจจะมีสาระที่ไม่ตรงใจไม่ตรงปกกับท่านผู้ชมบ้างนะคะ แต่หากว่าท่านผู้ชมเห็นว่าสาระที่ยายนำมาวันนี้ยังไม่สมบูรณ์ ก็สามารถ นำสาระที่ท่านมีประสบการณ์ที่ท่านมี มา วางไว้ที่ใต้คลิปของยาย เพื่อที่เราจะได้แชร์ประสบการณ์ของไม้ด่างต้นแรกที่ยายมีนี้นะคะ สำหรับวันนี้ยายขอขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของยาย หากชอบและถูกใจอย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ยายนำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ